สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลขเจ็ดค่ะ เรื่องเล่าวันนี้นำมาจากไคดัง เรื่องเล่าขานและการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งประหลาด เรื่องอาโอยางิ ในยุคบุมเม ซึ่งเป็นช่วงระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก มีซามูไรหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าโทโมตาดะ เขาเป็นข้ารับใช้ของฮาตาเกยามะโยชิมุเนะ เจ้าแห่งโนโตะโทโมตาดะนั้นเป็นคนพื้นถิ่นเอจิเซ็ง แต่ในช่วงที่เขายังเยาว์วัย เขาถูกส่งตัวไปรับใช้ในพระตำหนักของไดเมียวแห่งโนโตะ และได้รับการศึกษาภายใต้การดูแลของเจ้าชายพระองค์นั้น ครั้นเมื่อโทโมตาดะเติบโตขึ้น ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าเขานั้นเป็นบัณฑิตที่ดีงาม และยังเป็นทหารที่ดีเลิศ ทั้งยังเป็นที่โปรดปรานของเจ้าชาย ด้วยเหตุที่เขามีอุปนิสัยน่ารักน่าใคร่ วาทศิลป์นั้นก็ชนะใจคน และมีรูปกายหล่อเหลาอย่างยิ่ง เขาเป็นที่เชิดชูและชื่นชมอย่างมากในหมู่เพื่อนซามูไร เมื่อโทโมตาดะอายุ ยี่สิบ ปี เขาถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจลับให้แก่โฮโซกาวะ มาซาโมโตะ มหาไดเมียวแห่งเกียวโต พระญาติของฮาตาเกยามะโยชิมุเนะ หลังจากได้รับบัญชาให้เดินทางผ่านเอจิเซ็ง ชายหนุ่มจึงขอและก็ได้รับอนุญาตให้แวะระหว่างทางเพื่อเยี่ยมมารดาม่ายของเขาได้ เมื่อโทโมตาดะออกเดินทางเป็นช่วงเวลาอันหนาวเย็นที่สุดของปี ทั้งประเทศมีหิมะปกคลุม และแม้เขาจะมีม้าที่ทรงกำลัง แต่เขาก็ต้องพบว่าเขาจำเป็นต้องเดินทางไปอย่างช้าๆ ถนนที่เขาดันด้นไปนั้นต้องทะลุผ่านเขตภูเขาที่มีชุมชนคนอาศัยอยู่ก็จริง แต่ก็มีคนอาศัยอยู่เพียงน้อยนิด และแต่ละหลังก็ห่างไกลซึ่งกันและกัน ในวันที่สองของการเดินทางหลังขี่ม้ามาหลายชั่วโมงจนอิดโรย โทโมตาดะก็แปลกใจที่พบว่าเขาไปไม่ถึงจุดที่เขาตั้งใจจะหยุดพักสักที จนราตรีล่วงเข้าดึกดื่นแล้ว เขาก็เริ่มหวั่นวิตก เพราะพายุหิมะเริ่มก่อตัวขึ้น พร้อมลมหนาว ทั้งม้าของเขาเองนั้นก็แสดงอาการเหนื่อยหอบ ในช่วงเวลาแห่งความเหน็ดเหนื่อยนั้นโทโมตาดะเผอิญเห็นหลังคามุงฟางของกระท่อมแห่งหนึ่งบนยอดเนินใกล้ๆ ซึ่งมีต้นหลิวงอกงามอยู่ เขาเร่งม้าอันเหนื่อยอ่อน เดินทางไปยังที่พักแห่งนั้นด้วยความยากเย็น เมื่อถึงกระท่อมแห่งนั้นเขาเคาะประตูเสียงดัง หญิงชรานางหนึ่งเปิดประตูออกมาและร้องด้วยความเวทนาเมื่อเห็นคนจรรูปงามอย่างโทโมตาดะ นางกล่าวว่าช่างน่าสงสารซะจริงในอากาศเช่นนี้พ่อหนุ่มยังเดินทางตามลำพังอีก เชิญเข้ามาเถิดนายน้อย โทโมตาดะลงจากม้า และเมื่อเก็บม้าที่โรงด้านหลังแล้ว เขาก็เข้าไปในกระท่อม ในกระท่อมนั้นเขาเห็นชายชราคนหนึ่งกับหญิงสาวกำลังผิงไฟที่ก่อขึ้นด้วยเศษไม้ไผ่ พวกเขาเชื้อเชิญให้โทโมตาดะเข้ามาใกล้ไฟด้วยท่าทีนอบน้อม และชายชราก็จัดเตรียมอาหารมาให้เขาก่อนจะถามไถ่ถึงการเดินทางของเขาที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน สาวน้อยผู้นั้นก็หลบตัวไปอยู่หลังฉากกั้น โทโมตาดะสังเกตเห็นด้วยความพิศวงว่าหญิงสาวคนนั้นสวยงามเหลือเกิน แม้ว่าอาภรณ์บนกายของนางจะดูหม่นหมองอย่างที่สุด และเผ้าผมอันยาวของนางก็ถูกปล่อยให้หลุดลุ่ยยุ่งเหยิง เขานึกสงสัยว่าเหตุใดจึงมีหญิงสาวสวยสครานถึงเพียงนี้อาศัยอยู่ในที่อันน่าอเนจอนาถและอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเช่นนี้ได้ ชายเฒ่ากล่าวขึ้นมาว่า พ่อผู้เจริญ หมู่บ้านถัดไปนั้นอยู่ห่างไกลและหิมะก็ตกหนาตา ส่วนลมที่พัดมาก็เย็นเฉียบและหนทางก็เลวร้ายนัก ดังนั้นหากเดินทางต่อไปในราตรีนี้ก็คงจะมีอันตรายเป็นแน่แท้ และถึงแม้เพิงแห่งนี้จะไม่คู่ควรให้พ่อมาอยู่ และแม้เราจะไร้ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ แต่กระนั้นก็คงจะปลอดภัยกว่า ถ้าหากคืนนี้พ่อหนุ่มจะพำนักอยู่ใต้ชายคาอันน่าสังเวชแห่งนี้ ส่วนม้าของท่านเราจะดูแลให้อย่างดี โทโมตาดะยอมรับข้อเสนออันอ่อนน้อมนี้ และแอบดีใจที่การพักอยู่ที่แห่งนี้จะทำให้เขามีโอกาสชื่นชมความงามของหญิงสาวในเวลาไม่นานอาหารพื้นบ้านแต่มากล้นก็ถูกนำมาวางต่อหน้าเขา และหญิงสาวก็ออกมาจากหลังฉากและรินสาเกให้แก่เขา ตอนนี้นางแต่งกายใหม่ด้วยเสื้อคลุมทอมือหยาบแต่สะอาดสะอ้าน ส่วนผมเผ้านั้นก็ได้รับการหวีและสางมาอย่างประณีต ในยามที่นางโน้มกายลงรินสุราเบื้องหน้าเขาโทโมตาดะก็ประหลาดใจที่เห็นว่านางงดงามเกินกว่าจะเทียบด้วยสตรีใดๆที่เขาเคยพบเห็นมาก่อน และทุกกิริยาท่าทางของนางก็ช่างอ่อนหวานจนทำให้เขาพิศวง แต่เหล่าผู้เฒ่ากลับเริ่มออกปากขอโทษเกี่ยวกับนาง โดยบอกว่าพ่อหนุ่มอาโอยางิลูกสาวของเรานั้นได้รับการเลี้ยงดูที่นี่ท่ามกลางหุบเขาและแทบจะอยู่ตามลำพังทั้งนางก็ไม่รู้เหตุอันใดเกี่ยวกับการปรนนิบัติอันอ่อนช้อยอ่อนน้อม เราขอให้พ่อหนุ่มอภัยต่อความเขลาและความไม่รู้ประสาของนางด้วยเถิด โทโมตาดะท้วงว่าเขากลับเห็นว่าตนเองโชคดีเพียงไรที่มีแม่นางหญิงที่งดงามเพียงนี้มาคอยดูแล และถึงแม้เขาจะเห็นว่าสายตาที่เขาจ้องมองนางอย่างชื่นชมนั้นทำให้นางหน้าแดงเรื่อแต่เขากลับละสายตาจากนางไม่ได้เลย และเมื่อเขาได้ลิ้มชิมสุราอาหารทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า มารดาของหญิงสาวก็เอ่ยขึ้นมาว่า พ่อหนุ่มผู้การุณาน่าจะต้องลมจนหนาวเหน็บ เราจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อหนุ่มจะลองกินลองดื่มมากกว่านี้อีกสักนิด ถึงแม้ว่าอาหารชาวไร่ชาวนาของเราจะเป็นอย่างทรามที่สุดก็ตาม ดังนั้นเพื่อเอาใจผู้เฒ่าทั้งสองโทโมตดะจึงกินและดื่มเท่าที่ตนจะทำได้ แต่ความงดงามและเสน่ห์ของหญิงสาวผู้เขินอายจนใบหน้าแดงก่ำนั้น ก็ยังคงเกาะกุมหัวใจเขาไม่ส่าง เขาจึงพูดกับนางและพบว่าวาจาของนางนั้นหวานฉ่ำเหมือนโฉมหน้าของนาง นางอาจได้รับการเลี้ยงดูมาในภูผาป่าดง แต่ดูแล้วบิดามารดาคงต้องเคยเป็นบุคคลชั้นสูงมาก่อน เพราะนางเอื้อนเอ่ยและเคลื่อนไหวดุจดังสตรีมีศักดิ์ ในทันใดนั้น ความยินดีในหัวใจก็ดลบันดาลให้เขากล่าวแก่นางเป็นบทกลอนเป็นเชิงถามไถ่และหญิงสาวเองก็ไม่รีรอแม้ชั่วขณะ นางตอบเขาไปด้วยบทกลอนเช่นกัน จากบทกลอนโทโมตาดะรับรู้ว่าหญิงสาวตอบรับใจปฏิพัทธ์ของเขา และเขาตระหนักณบัดนั้นแล้วว่าทั่วทั้งโลกใบนี้การจะได้พบเจอหญิงสาวคนใดที่งามตาและทรงปัญญามากไปกว่านี้คงจะเป็นไปไม่ได้ โทโมตาดะออกปากขอแก่ผู้เฒ่าทั้งสองให้ยกลูกสาวมาสมรสกับเขาด้วยเถิด ขณะเดียวกันเขาก็เล่าถึงเทือกเถาเหล่ากอของตนและชื่อเสียงเรียงนามทั้งชั้นยศในการเป็นข้าราชบริพารของเจ้าแห่งโนโตะ เหล่าผู้เฒ่าน้อมกายลงต่อหน้าเขาพร้อมอุทานเป็นการใหญ่ด้วยความพิศวงซาบซึ้ง แต่หลังจากอึกอักอยู่สักครู่ ผู้บิดาก็ตอบว่า นายท่านผู้เจริญนายท่านผู้ดำรงตำแหน่งสูงและมีแววจะได้เลื่อนขึ้นไปสู่หลายสิ่งที่สูงยิ่งกว่า ความเมตตาที่พ่อหนุ่มโปรดมอบให้เรานั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน ส่วนความรู้สึกขอบคุณของเรานั้นก็ลึกซึ้งเกินกว่าจะพรรณนาหรืออย่างถึงได้ แต่ลูกสาวของเรานั้นเป็นสตรีชนบทไร้สติปัญญา ชาติตระกูลก็ต่ำ ซ้ำยังไม่ได้รับการฝึกฝนหรืออบรมอย่างใด คงมิบังควรที่จะให้นางได้ขึ้นเป็นภรรยาซามูไรสูงศักดิ์ แม้เพียงจะเอ่ยเรื่องเช่นนี้ขึ้นมาก็นับว่าไม่เหมาะแล้ว แต่เมื่อพ่อหนุ่มเห็นว่านางต้องตาต้องใจพ่อหนุ่ม และพ่อหนุ่มยอมลดตัวลงมาโดยไม่ถือสาต่อกิริยาแบบชาวนาชาวไร่ และมองข้ามความหยาบคายหนักหนาของนาง เราก็ยินดีมอบนางให้เป็นสาวใช้อันต้อยต่ำของพ่อหนุ่ม เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเชิญปฏิบัติต่อนางตามอัธยาศัยของพ่อหนุ่มด้วยเถิด ก่อนเช้าพายุผ่านพ้นไปและฟ้าสว่างขึ้นโทโมตาดะไม่อาจจะร่ำไรอยู่ต่อไปอีก แต่เขาก็ทำใจจากหญิงสาวไปไม่ได้เช่นกัน เมื่อตระเตรียมทุกอย่างสำหรับการเดินทางแล้ว เขาจึงกล่าวแก่ผู้เฒ่าบิดามารดาของนางว่า แม้จะดูเป็นการไม่สำนึกบุญคุณถ้าจะขอเพิ่มเติมจากที่ข้าได้รับมาแล้ว แต่ข้าต้องขออ้อนวอนต่อท่านอีกสักครั้งให้ยกธิดาของท่านมาเป็นภริยาของข้าด้วยเถิดและคงจะยากที่ข้าจะแยกจากนางในเวลานี้นางเองก็ยินดีจะติดตามข้าไปหากได้รับอนุญาตจากท่านข้าจึงสามารถพานางไปกับข้าตามฐานะที่นางเป็นอยู่ ถ้าท่านจะมอบนางให้แก่ข้าข้าจะขอนับถือท่านเป็นบิดามารดาไปตลอดกาล ขอท่านได้โปรดรับสิ่งคำนับอันบกพร่องนี้สำหรับน้ำใจไมตรีอันประเสริฐของท่านด้วย เมื่อเอ่ยจบแล้วเขาก็นำเหรียญทองถุงหนึ่งวางต่อหน้าเจ้าบ้านผู้อ่อนน้อมแต่ชายชราเอาแต่กราบกรานเป็นหลายหนและดันของขวัญนนั้นกลับคืนไปเบาๆก่อนเอ่ยว่าทองคำหามีประโยชน์ใดๆต่อเราไม่และพ่อหนุ่มคงจะต้องได้ใช้มันระหว่างการเดินทางอันแสนยาวไกลและหนาวเหน็บที่นี่เราไม่จำเป็นต้องซื้อหาอันใดและถึงแม้เราจะอยากเราก็ไม่อาจใช้จ่ายเงินเพื่อตัวเราเองมากขนาดนี้ได้สำหรับลูกสาวของเราเราขอมอบเป็นของขวัญที่ไม่คิดค่าราคาใดๆนางเป็นของพ่อหนุ่มแล้วดังนั้นไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาขออนุญาตพานางไปนางปรารถนาที่จะติดตามท่านไปและอยู่รับใช้ท่านตราบที่ท่านพอใจเพียงแต่รู้ว่าท่านพอใจเมตตารับนางไว้เราก็ดีใจหนักหนาแล้วและขอให้ท่านอย่าได้เป็นทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องของเราเลยในที่แห่งนี้เราไม่อาจจัดหาเสื้อผ้าดีๆให้แก่นางได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงสินทรัพย์ใดๆก่อนสมรสเราทั้งคู่เองก็แก่เฒ่าอีกไม่นานก็คงจะต้องจากนางไปยามใดยามหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงเป็นเคราะห์ดียิ่งนักที่ท่านเต็มใจรับนางไปด้วยในครั้งนี้ทโมตดะเพียรกล่อมผู้เฒ่าให้รับของกำนัลเท่าใดก็ไร้ผล เขาพบว่าคนเหล่านั้นไม่สนใจใยดีในเงินทองเลยแต่ก็เห็นว่าพวกเขาหวั่นวิตกยิ่งนักที่จะฝากชะตากรรมของบุตรสาวไว้ในมือของเขา และด้วยเหตุนั้นเขาจึงตัดสินใจพานางไปกับตนยกนางขึ้นม้าและกล่าวคำอำลาผู้เฒ่าพร้อมแสดงความซาบซึ้งน้ำใจอย่างยิ่งหลายครั้งผู้บิดาตอบกลับไม่ใช่ท่านดอกแต่เป็นเราต่างหากที่มีเหตุให้ต้องซาบซึ้งน้ำใจ เราแน่แก่ใจว่าท่านจะกรุณาต่อลูกสาวของเราและเราไม่หวั่นใจใดๆในเรื่องของนางเลย ช่วงเวลานั้นมีข้อห้ามซามูไรสมรสโดยไร้ความยินยอมจากเจ้านายของตนและโทโมตดะก็ไม่อาจคาดหมายว่าจะได้รับความเห็นชอบเช่นนั้น เขาเริ่มหวั่นเกรงว่าความงามของอาโอยางิจะตกเป็นเป้าสนใจและอาจมีคนคิดชิงนางไปจากเขาโทโมตาดะจึงพยายามซ่อนหญิงสาวจากสายตาที่สอดส่องในเกียวโตแต่วันหนึ่งราชบริพารของเจ้าแห่งโฮโซกาวะก็มาเจอกับอาโอยางิเข้าและล่วงรู้ถึงความสัมพันธ์ของนางกับโทโมตาดะแล้วทูลรายงานเรื่องนั้นต่อไดเมียวฉับพลันจากนั้นไดเมียวซึ่งเป็นเจ้าชายหนุ่มและพอพระทัยในใบหน้าสะสวยของอาโอยางิก็รับสั่งให้พาอาโอยางิไปยังพระตำหนักและนางก็ถูกนำตัวไปที่นั่นทันที โทโมตาดะเสียใจเกินที่จะกล่าวเขาไร้ซึ่งกำลังอำนาจเขาเป็นเพียงคนเดินสารต้อยต่ำซึ่งรับใช้ไดเมียวจากแดนไกลในเวลานั้นเขาอยู่ใต้การปกครองของไดเมียวที่มีอำนาจมากยิ่งกว่าผู้ซึ่งใครก็ไม่กล้าสงสัยในพระประสงค์ของไดเมียวอีกทั้งโทโมตาดะก็รู้ตัวว่าตนเองได้ประพฤติตัวเหลวไหลและนำพาเคราะห์ร้ายมาสู่ตนเองแล้วด้วยการแอบมีความสัมพันธ์ซึ่งต้องห้ามตามกฎบัญญัติของชนชั้นนักรบ เวลานี้เหลือเพียงความหวังเดียวและเป็นความหวังอันเลื่อนลอยคืออาโอยางิจะต้องเต็มใจที่จะหนีออกมากับเขา หลังจากใคร่ครวญอยู่นานเขาจึงตกลงใจลองส่งจดหมายไปหานางความพยายามครั้งนี้อาจเสี่ยงต่อชีวิตจดหมายใดๆที่ส่งไปหานางอาจตกไปอยู่ในพระหัตถ์ของไดเมียวและการที่จะส่งจดหมายรักไปหานางห้ามคนใดๆในพระตำหนักนั้นเป็นความผิดเกินอภัยแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงและแต่งจดหมายในแบบบทกลอนของจีนบทกลอนนั้นเขียนด้วยอักษรเพียงยี่สิบแปดตัวแต่ด้วยอักษรทั้งยี่สิบแปดตัวนี้เขาส่งผ่านความปรารถนาอันลุ่มลึกทั้งหมดของตนและบอกเป็นในถึงความรวดร้าวทั้งหลายในการสูญเสียอาโอยางิไปในเย็นของวันที่มีการส่งบทกลอนนี้เข้าไปโทโมตาดะถูกเรียกเข้าไปเฝ้าเจ้าโฮโซกาวะชายหนุ่มสงสัยทันทีว่ามีคนไม่ซื่อตรงต่อความไว้วางใจที่เขามีให้เสียแล้วและเขาก็หมดหวังที่จะรอดพ้นจากโทษทัณฑ์ใหญ่หลวงถ้าไดเมียวได้ทรงเห็นจดหมายแล้วโทโมตาดะคิดว่าครั้งนี้ไดเมียวคงจะสั่งประหารข้าแต่หากไม่ได้อาโอยางิคืนมาข้าเองก็ไม่ใยดีต่อชีวิตและหากจะมีรับสั่งฆ่าข้าอย่างน้อยถ้าควรจะลองต่อสู้เขาสอดดาบเข้ากับรัดประคตแล้วเร่งรุดไปยังพระตำหนักเมื่อเข้าสู่พระตำหนักและเห็นเจ้าโฮโซกาวะประทับอยู่บนพระแท่นเนืองแน่นแวดล้อมด้วยซามูไรสูงศักดิ์สวมหมวกและเสื้อคลุมสำหรับพิธีการ ดูทุกคนไม่พูดไม่จาดังประติมากรรมในขณะที่โทโมตาดะเคลื่อนเข้าไปถวายบังคมนั้นความเงียบงันก็ดูประหนึ่งจะเป็นลางร้ายราวกับความสงบก่อนพายุจะมาแต่ทว่าในทันใดนั้นโฮโซกาวะก็เสด็จลงจากพระแท่นและทรงโอบชายหนุ่มลุกขึ้นพร้อมทรงตรัสถึงถ้อยคำในบทกลอน พอโทโมตาดะเงยหน้าขึ้นมองก็มองเห็นว่าคลองพระเนตรของเจ้าชายนั้นนองไปด้วยพระอสุชนแห่งความอ่อนโยน ครั้นแล้วเจ้าชายโฮโซกาวะก็ตรัสว่าเพราะพวกเจ้ารักใคร่กันและกันยิ่งนักข้าจึงขอเป็นธุระที่ข้าจะอนุมัติการสมรสของพวกเจ้าแทนเจ้าแห่งโนโตะญาติของข้าและบัดนี้ขอให้เจ้าเฉลิมฉลองงานวิวาห์ของเจ้าต่อหน้าข้าแขกเรือนั้นก็มาประชุมพร้อมกันแล้วเมื่อสิ้นสัญญาณจากเจ้าชายโฮโซกาวะฉากเลื่อนที่กั้นบังส่วนอื่นๆของพระที่นั่งก็ได้รับการเลื่อนเปิดและณที่นั้นโทโมตาดะเห็นเหล่าผู้ทรงศักดิ์แห่งราชสำนักประชุมพร้อมกันเพื่อทำพิธีส่วนอาโอยางินั้นก็นั่งรอเขาในชุดเจ้าสาวนางได้รับการส่งตัวคืนสู่เขาและงานวิวาห์ก็เต็มไปด้วยความเบิกบานและยิ่งใหญ่ทั้งคู่ได้รับของขวัญอันล้ำค่าจากเจ้าชายและสมาชิกราชตระกูล หลังงานวิวาห์ครั้งนั้นโทโมตาดะกับอาโอยางิได้ครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างเปี่ยมสุขเป็นเวลาห้าปี แต่ในเช้าวันหนึ่งขณะที่คุยกับสามีในเรื่องในครัวเรือนอาโอยางิก็เปล่งเสียงร้องสุดทรมานขึ้นมาก่อนจะแน่นิ่งไปในครู่ถัดมานางกล่าวด้วยเสียงอ่อนแรงว่าอภัยข้าด้วยเถิดที่ร้องออกมาอย่างไร้มารยาทเช่นนี้แต่จู่ๆข้าก็ปวดขึ้นมาที่รักของข้าการที่เราได้มาครองคู่กันนั้นก็คงเพราะมีกรรมบางอย่างต้องกันแต่ชาติปางก่อนและข้ารู้ว่าความสัมพันธ์อันเปี่ยมสุขนี้จะนำพาให้เราได้อยู่ด้วยกันในอีกหลายภพหลายชาติข้างหน้าแต่สำหรับชาตินี้แล้วความสัมพันธ์ของเราคงต้องสิ้นแล้วในยามนี้ข้าจะต้องจากท่านแล้วข้าวอนขอให้ท่านสวดมนต์ให้แก่ข้าด้วยเพราะข้ากำลังจะสิ้นใจแล้วโทโมตาดะกล่าวว่าคนดีของข้าเจ้าเพียงเจ็บไข้เล็กน้อยนอนพักลงสักหน่อยแล้วก็จะหายป่วยเองแต่อาโอยางิตอบว่าไม่ข้ากำลังจะตายข้าไม่คาดฝันเรื่องนี้เลยและตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องปิดบังความจริงจากท่านแล้วที่รักของข้าข้านั้นไม่ใช่มนุษย์วิญญาณต้นไม้คือวิญญาณของข้าหัวใจต้นไม้คือหัวใจของข้าน้ำเลี้ยงของต้นไม้คือชีวิตของข้าและในยามนี้มีใครบางคนกำลังโค่นต้นของข้าลงด้วยเหตุนั้นข้าจึงจะต้องตายแม้ในตอนนี้แค่จะร้องไห้ก็เกินกำลังของข้าแล้วเร็วเข้าเถิดได้โปรดสวดมนต์แก่ข้าเมื่อสิ้นเสียงครางอย่างเจ็บปวดอาโอยางิเบนศีรษะอันงดงามของนางไปทางอื่นและพยายามปิดหน้าด้วยชายเสื้อแต่แทบจะในเวลาเดียวกันนั่นเองกายทั้งกายของนางก็ทรุดตัวลงอย่างน่าประหลาดและยุบลงไปยุบลงไปจนราบเรียบอยู่กับพื้นโทโมตาดะวิ่งกระโจนเข้าไปประคองนางแต่ไร้สิ่งใดให้ประคอง ณที่นั้นเหลือเพียงเสื้อคลุมอันว่างเปล่า ทั้งเครื่องประดับที่นางเคยสวมใส่ก็กองอยู่บนพรม แต่ร่างกายนั้นไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว โทโมตาดะโกนศีรษะ กระทำปฏิญาณแบบพุทธและออกบวชเป็นพระธุดงค์ เขาจาริกบุญไปทั่วมณฑลในจักรวรรดิและในทุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาแวะไป เขาได้ภาวนาอุทิศให้แก่วิญญาณของอาโอยางิ ครั้นธุดงค์ถึงเอจิเซ็ง เขาก็ติดตามหาบ้านเรือนของบิดามารดาของหญิงคนรัก แต่เมื่อมาถึงสถานที่เปล่าเปลี่ยวท่ามกลางเนินเขาซึ่งพวกเขาเคยพำนักอยู่ โทโมตาดะก็พบว่ากระท่อมนั้นหายไปแล้ว ไม่มีสิ่งใดเป็นหมุดหมาย เหลือแต่ตอต้นลิ้วสามตอ เป็นต้นแก่สองต้น กับต้นอ่อนหนึ่งต้นที่ถูกโค่นลงเสียก่อนที่เขาจะมาถึง โทโมตาดะสร้างสุสานเป็นอนุสรณ์ไว้เคียงตอต้นหลิวเหล่านั้น โดยจารึกข้อความศักดิ์สิทธิ์มากมายเอาไว้ และประกอบพิธีกรรมหลายอย่างในทางพุทธ เพื่อเป็นกุศลกรรมกับวิญญาณของอาโอยางิและบิดามารดาของนาง เรื่องอาโอยางิจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ